โอเคครับผมสวัสดีครับมันจัดคายครับมาเราไปเล่น โกดนะครับ
<laughs> วิ่งไม่สนแจกก่อนแล้วกัน
นี่เลยนี่เลยครับ
ขอแจกก่อนแล้วกันไม่คิดเลย
โกดโนซองกับไฟนะ
นะเล่นกันก่อนเลยนะ
โอเค
บีบีเช็คแชทแป๊บนึงแชทขอแชทบีบีขอ
โอเคครับ สวย ไปละ ปีตัว แล้วก็มีคนเฝ้าอยู่
ไม่มีคนให้บาร์บาร์หนึ่ง
อุ้ย ขอบคุณครับเห็นนะ เขาอยู่
หยุดเกิดสามตัวแล้ว เข้ายาวตัว
เรายังไงดีโอเค
ไม่นะ อ่า
ผมไปตากอยู่นี้กันนะครับ
เหลือโค้ดกับ
อืม
อ๋อมีเหลือบอมเอ้า
มอมมี่กับคลาสสิกเออมอมมี่คลาสสิกกับ
เกิดเกิด เกิด เกิดห้าตัว
ต้องวางต้องวาง
อยู่เกิดสามตัวเลยอยู่เกิดสามตัว
เขาอยู่เกิดอยู่เกิดสี่ตัว
วาง
อีกโอริกันอยู่ในท่อร้อยเปอร์เซ็นต์เต้นอยู่ในเกิดท่อนั่นแหละ
ป้อง
ไปเดี๋ยวเดี๋ยวไปรอดเดี๋ยวไปรอด
เฮ้เดี๋ยวนะมีใครใส่ของมีใครใส่ของเกินยี่ห้ามาป่ะครับของวิ่งนะครับผม
มีคนของเกิดอ่ะ
เจ้าเจ้าใส่ของใส่เจ้าใส่ของวิ่งมาหรือเปล่า
เหมือนเขาจะยังไม่วิ่งไปนะแต่กำลังรออยู่ อุ้ยเกือบตาย เรียบ
ไปไปเข้าเข้าที่วางแล้ว
กำลังไปกำลังไป
ลืมก่อนด้วยลืมก่อนด้วย บึ้ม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 
ไม่ต้องทำอะไรเลย
เอาเอา
มาเราเอาปืน Watchkeeper มาเล่นครับไม่รู้จะยิงได้หรือเปล่าฝากเป็นกำลังใจด้วยครับ นี่
เฮ้เดี๋ยวนะของบัฟอ่ะเราเราไม่
ไปหนึ่งครับ
ที่นี่นะโอ้บอกแล้วเลยฉันปืนมันดี
เฮ้ยโอ้สวย
โป้
อ่ะสกายฉันมีอะไรให้ดู
โป้ครับทีมโบที่ชื่อว่าดักดักเออ
อะไรครับ
คนที่หนึ่งของทีมโบอ่ะเขายังไม่ถอดของบักวิ่งครับแล้วก็ยังไม่ถอดสัตว์
เอ่อ
เขาออกห้องแล้วครับ
ได้คือที่อะไร
อุ้ยเกือบตาย
ล็อกติ๊กต็อกรอดูอยู่
มีอะไรจะถาม
แค่นั้นแหละ
เย
แค่นั้นแหละ
พี่บีผมมีอะไรจะถาม
่
กดกั้นหายใจค้างให้ทำไงนะ
Alternate E ถ้า auto Alternate E แต่ถ้ากดค้างก็ Alternate มันมีทางนั้นตัวนะโอเค เราจะเล่นไม่แหลมนะเพราะมีคนเก่งมีดอยู่แล้วเราก็ตาไม่ดีนะเราได้ยินแค่เสียงนะ
กดกดกดอ่าเพื่อการหายใจหายใจแบบการหายแบบยันตาหน้า
Push to talk
แล้ว
กด push to talk ให้เพื่อนหน่อย
อยาก อยากยัง
ผมหมดแล้วพี่ตอนนี้ผมใส่ถังออกซิเจนอยู่
กด push to talk หน่อยโว้ย
โอ้ย
มันเกิน
ตายเราเกิด
ฝั่งตรงข้าม
วิ่งผ่านสนามบิน
ระเบิดเร็วเข้า
ชอบ
แกค่ะ
สวย สวยพี่สวย
ลงล่างแล้วลงล่างลงล่าง
ต้องกู้ต้องกู้
อือลมแก๊ส เฮ้ย
กู้กู้
โอ้โหเหมาห้า เหมาหก
เก็บไปจิ้วข้างล่าง
ลงไปแล้ว
อืมไม่ทัน
โอ้โหนิดเดียวนิดเดียวเอง
ไม่มีกู้ไว
เฮ้ย
ไม่ไม่ได้ใส่กันโซกู้ไวเมื่อกี้
นิดเดียวนิดเดียว แล้วแล้ว
ประเด็นอะประเด็นคือเมื่อกี้ห้าเราตกเลยนะ
อ่า
เฮียบ้า
อ๋อ
ผมนี่เลี้ยงมากับมือผมบอกเลยว่าให้อาหารอย่างอย่างเลิศหรูเป็นไงล่ะคมกิบทุกเม็ดเป็นไงล่ะ
ไอ้เฮียกูก็โดนครับ หมดเลย
สวยกับสวย ทำไมต้องเหลือคนจริง
เอาเจ๊ไปเจ๊ไปเจ๊ไปเลย
ในทีม
เหลืออะไรเหลืออะไรไอ้
เอาแล้วทำไมเจ๊ไม่วิ่งใส่คนอื่นนะ
เป้าหมายชัดเจนชัดเจน
แล้วแล้วแล้ว ปรากฏว่าอากินที่จะโดนลมแก๊สที่จะโดนลมแก๊สตาย
สวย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  พี่โมเปิดวาร์ปเปิดวาร์ปถึงจ้วงเลย
ยองยองยอง สุดยอด ตอนตอนตอนนี้ผมกำลังภูมิใจกับเจ๊อยู่ ไม่เสียแรงที่ไปซ้อมที่โนคิว เอ้ยอีกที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 
โอ้
ไม่น่าชมเลยเมื่อกี้ <laughs> ไม่น่าชมเลย ข้างบนเต็มเลย เราจะทำให้ตัวกันเล่นง่ายที่สุดนะเดี๋ยวผมมายืนค้ำให้เพื่อนนะ
ลุกไม่ได้หรอก
อยู่ข้างบนเต็มอะ
เขา
เออบนห้อง
พยายามนะแต่เขาพยายาม
บนห้อง
รีบกู้ระเบิดเร็วเข้า
วางเอวางเอ
เห็นไปถอดหลายรอบเลย ผมมีปิ้งในหัวใจ เฮ้ยเฮ้ย
วางไหนวางไหน
วางเอ
ไปเลยไปเลย กู้เลยกู้เลยต้องมีคนกู้
คุ้มกันหน่วยกู้ระเบิด
เอ้าไม่ใช่เสียงคนเหรอ
มาอะไรอย่างนี้
กัน
ตกใจ ตาย
ดูเลยก็วาง
ตาย ตาย ตายอ้าวรอดเหรอ
แค่
<laughs> รอดเว้ยรอดเว้ยเรารอดเว้ย
ยอม ยอม
ทุกอย่างไม่เกิน เจ็ดจุดห้า เลยครับ ของวิ่งไม่เกิน ยี่สิบห้าด้วยโนของบั๊ก
ไอคิวครับเขามีไอติมนะครับ
เพื่อเบาก็เบาฟันหัว อย่าเลย อย่า
ว้าว
เฮ้ยจะยืนระนาบเดิมเดี๋ยวโดนสุ่มปะ
ทำไมหมาแม่งดุจังวะวันนี้
ตัว พี่บีบีลืมล่าไปเลย
ไอชิบหาย
ถ้าเขาล่าไว้น่าจะดี
มีในท่อ เอ ตัวหนึ่งร่องนะ บริการอยู่ในท่อสองตัวแหละ
ท่อเอยาวอย่าเล่น
ท่อท่อเกิดท่อท่อเกิดท่อ ไปไปเรา หลังไปหลังเราไป
ไม่นะ
เอ้ยสองคู่สองคู่
เอาไหม ไปรอ
กูยังกูยัง
เออ
กู้เดี๋ยวกู้ใจเย็น
พ่อ
เราไปที่วางแล้วเนี่ย
ตายแล้วลองกู้
เกือบฝันไม่โดน
กู
ไปแล้ว
ตูดตูดตายเป็นไงบ้างเพื่อนกางเกงขาเรียน
เอาวัตถุ
เมื่อเขาจะวิ่งยาวนะ
ของบั๊กยังไม่ถอดยังถอดไม่หมด
เอาไปถอดของนะครับ
สวยสวยพี่โบสวย มาอีกตัว
ไม่เห็นอะไรเลยข้างบน
เขายืนนิ่งแทนอ่ะ บอกเขาแล้วนะเปิดไมค์บอกแล้ว
เขาพยายามถอด ก็คือ เขาเขา
ของเขาเยอะเกิน
รายละเอียดเออเรื่องเก็บรายละเอียดพวกเราแน่เลยอ่ะ
พี่
ข้างบนข้างบน
เกิดพี่ดูให้ผมใหม่ หรือเปล่า เดี๋ยวผมเกิดพี่ช่วยเช็คให้
โอ้ย
มีปะมีใช่ไหม
เออหน้าบีหน้าบี คิดว่าคิดว่าเมื่อกี้มีคนดูอยู่เขาโดดตรงคอมเมื่อกี้ วายยังสุ่มอยู่ในในท่อเกิดมีนะระวังนะออริการดักอยู่ตลอดเลยนะ เราต้องฆ่าให้ได้ก่อนแล้วค่อยวาง
ราศีอะไร เด้งเข้ามาเฉย ดีนะไม่โดนพี่ด่าก่อน
โอ้โหเอาบินไปไล่แล้วโคตรโหดเลย
โอ้
น้องขอโทษ
เฮ้ยเดี๋ยวแล้ว
เพราะมันอยู่เนียนๆนะมันจะอยู่เนียนที่สุด
เสียงปืน
แล้วเจ๊ลากระเบิดเข้าไปทำไม
ก็เพิ่มเสียง
เจ๊เอาระเบิดเข้าไปโยนไปเฉยเลยอะไรวะเนี่ย
สวยละสวย
ไปครับไปครับ
ยุบยุบจบแล้วเกมระเบิด
ยากแหละ กำลังไป
ไปเลยไปไปเลยออริกันจะดักดักในท่อยาวมันเราเข้าไม่ได้
damage กะโหลกมากกะลามาก
เห็นเป็นสวยงามพี่
เอา
มีอันนะครับกระบอกสีขาวอ่ะอันนั้นก็แรงก็แรง
โอ้โห
เฮ้ย ไอ้เฮียฟันไม่โดน
ยังไม่ถึง
เขาฟันไม่โดน
แม่งสั้นเกินเมื่อกี้
เห็นมาหัว
อยู่ข้างล่างกับข้างบนเอ
ไอแถวนี้พี่ก็สวยสิลูก
เอ้าหนูไม่เห็นหนูมันได้ดูหนูก็ปล่อยมันเอาโต้ไปเลย
เล่นโดนมึงวิ่งมาตอนกูเล่นโดนกูเห็น กูว่าแล้ว
โอ้ยเสียงอะไรบ้างวะเนี่ยงงไปหมดเลย เดี๋ยวสะท้อนไมค์เดี๋ยวเสียงรถเดี๋ยวเสียงอะไรวะเนี่ย
เกิดเราในเกิดเราเข้ามาแล้วในเกิดเรา
โอ้โห
โอ้โห
สวย
โอ้ยเสียงลมมาจากไหนวะเนี่ย
ฐานเจ้าซัวโบ โบไม่เอวผิว
สวยครับ
รีบกู้ระเบิดเร็วเข้า
เข้าไปกู้เลยเข้าไปกู้เลย
มาเขียวคนหนึ่ง
กู้คนกู้คน โอเค สวยครับ
เอา
เวลาไว้เพื่อแย่งระเบิดนะ
อืม ความนัวนี้มันนัวเสียงเนี่ยครับ ฟังไม่ค่อยรู้เรื่องเลยวันลุ้นว่าเราจะโดนบาร์สุ่มตายหรือเปล่านะ
บางทีมันก็บั๊กไง
มันมันมันถอดหมดแล้วนะยกเว้นหัวเนี่ยแหละที่ไม่มี
ตาย วิรอดเฉย
ไม่ได้
โอ้ยหนัง
อืมเรียบร้อยตายไปหนึ่ง
กูโดนอีกแล้ว
ไม่ค่ะออฟฟิศเมทกูเปลี่ยนเพศซะแล้ว
ไม่โดน
เฮ้ยเกิดแล้ว ยาวเจ๊เอาเจ๊เอา
ที่ตลกที่สุดก็คือเล่นฝั่งคนแล้วเผลอกด
ห้องคอม
alternate กั้นหายใจ
เกิดเราเหลือสองเองนะ
เอ้า
เนี่ยเหลือสอง
สั้นอีกแล้วอะไรวะเนี่ย
เห็นลางๆเมื่อกี้
แล้วอ๋อไม่ตายเหรออ๋อไม่ใช่ไม่โดนไม่โดน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสองมันเสร็จแล้ว
เกิดเราเหลือสอง
เดี๋ยว เดี๋ยวผมปิดปิดไมค์ดิสก่อนนะ
แต่แต่แต่เรา
ฟังใครฟังอะไรไม่รู้เรื่องเลย
ใช่ไหม
ลองห้องคอมโดด
เอาห้องคอม
โอ้โหเหลือหนึ่งเองเมื่อกี้ ใน A เข้าท่อครับเข้าท่อ อยู่กลาง A เลยกลาง A เลย
ห้องคอมหกสิบแล้ว
ราชามานไม่ยิงเลยเหรอ
ที่วางเอเห็นอยู่แป๊บ
หน้ากลางหน้ากลาง หน้ากลางกับท่อสไนยังอยู่นะ ท่อสไนยังมีแล้วก็ท่อ A ยังอยู่ลิกันอะ ดึงเวลาไว้ดึงเวลาได้อยู่ดึงเวลาได้อยู่
หน้าเกิดหน้าเกิดคนเต็มเลยนะ
ไปแล้วไปแล้วท่อสไนไปแล้ว
เรายึดไซต์ไว้ก็ได้ เรารอก็ได้เรารอก็ได้ ใครมาไอข้างหัว เดี๋ยวหูก็ขาดหรอก
ไปเลยไปเลยกันได้รอได้รอได้ครับ <laughs> ล่ออยู่เมื่อกี้แล้วเพื่อนเราเอาให้หมดเลยครับ มารอบนี้ผมสุ่มบาร์แล้ว มันต้องโดนเหรอวะ ไม่โดนนะไม่ได้สุ่มนานด้วยดิ
ขอขอบคนเลย
ระเบิดอยู่บี อยู่บีอยู่บี
ไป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 
อยู่ในเกิดเราอยู่ในเกิดเราอยู่ในเกิดเราได้เกิดเราได้เกิดเรา
ไปไป
โอ้โหโดนเน้นแล้วไม่ได้ยิงเลย
ไม่ไม่พี่เต้พี่เก็บโตไปแล้ว
อยู่ล่างบีล่างบี
เอาไปแล้วอ่ะ เอาไปแล้วลงท่อไปแล้ว
ระเบิดไปแล้วระเบิดไปแล้ว วิ่งวิ่งอยู่ข้างหลังราชาอยู่ตรงเสาตรงเสา เสาเสา มาแล้วมาแล้ว
มองไม่เห็นมันจริงมองไม่เห็นผีหรอกได้ยินแต่
ยังไงข้างหน้าข้างหน้า
วิ่งอ้อมกับข้างหน้านะ ตอนนี้คือสุ่มไม่โดนแล้วเหมือนจะตายแล้วเนี่ยโอ้โหมุมนี้ไม่ดีเลย นี่ไง
ตัวนะ
ขวากำลังไปขวากำลังไปก็จิกำลังเข้าวิ่งมาเลยตรงอันเนี้ยกระโดดเข้าเลยครับ
ผมทำเพื่อทีมครับผมทำเพื่อทีม
สวสวย ใจเย็นใจเย็นใจเย็นอย่าโลกอย่าโลกอย่าโลก
โอ้ยจังหวะสวยมากสวย
สวยสวย เอออยู่หมักลุกเรา
เอาคนเดียวเลยเนี่ยสิบ
ย่องย่องดีด้องดีด้องดี <laughs> มาย่องเลยจังหวะนี้ไม่ได้เมื่อกี้ <laughs>
โอ้ยยอง
มาอยู่นี่สองตัวเลย ระวังโดนเช็ค คนนี้โหด
ไปวางไหมสกาย
อะไรวะเนี่ยบอกใจเย็นวิ่งใส่ใส่
อ๋อไอหลุดไอหลุด
ไม่ไอหลุดก็ไม่เป็นไร อ้อ
ถ้าไอหลุดเขาก็สาดยังไงต่อ
อ่ะ เราสุ่มบาร์ไม่โดนเหรอทุกคน มันอยู่แถวอาร์ตี้เลย วางไหนวางไหน
เดี๋ยวกูเองวางเองครับวางเอง เข้าเลยเข้าเลยเข้าเลย
เปลี่ยนปืนแล้ว กูเลยกูเลย กูเลย
โอเคโอเคโอเค
สวย คู่แบบนี้แหละ <laughs> อุ๊ยตาย
ล้างดีอีกแล้ว
รอดอยู่รอดอยู่ อยู่มุมนี้ก็น่าจะตายนะครับไม่เป็นไรไม่เป็นไร สวยติ
นะขอปล่อยก่อนละ
ตายครับ
เอ้ยเหลือสาม
กระจกหน้ากระจกสองตัว ระวังระวัง ก็จีเข้าหลังนะ หลังกลางอะ
วางระเบิด ซี โฟ สำเร็จรีบมาป้องกัน
ท่อสไนเกิดแล้วก็ ในท่อ A ตัว ท่อ A ไปละ ไม่รู้ว่าโอลิกันไปยังเนี่ยไม่กล้าวิ่งท่อเลย ตรงนู้นมีกี่คนตรงนู้นมีกี่คน
เกิดเกิดครบเลย
โอเค
เกิดครบเลย
อยู่ครบ
น่าจะวิ่งกลับมาว่าโอลิกันอะ
เปิดตรงไหน
สวย
โอ้ ฟัน ผมฟันไปตายแล้วอะ
ไปโอ้โหจะสุ่มไม่โดนจริงเหรอวะเออ ปัญหาตอนนี้คือผมสุ่มไม่โดนนะเพราะว่าไม่ค่อยได้สุ่มนาน timing มันเสียเนาะ ผมรู้สึกว่าเขา
คอมน้องคอมตัว
อยู่ไหนอยู่ไหน จะได้สุ่มๆไล่ไปข้างบนมั้ง
อะไรวะ เอา พี่ว่า
ตรงไหนนะ
เออ พี่โบพี่โบหลังพี่โบ อยู่ข้างล่างนั่นแหละอยู่ข้างล่างตัวนึง อยู่ข้างล่างเลย ไม่ไม่ตรงที่พี่โบ พี่โบ
บี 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 บีระเบิดตก บีระเบิดตก บี
ปาระเบิดแล้วจะตายแล้วข้างหลัง
ระเบิดตก บี
กระสุนใส่ไม่ทัน
เอาโอเคสวยสวย
จังหวะเมื่อกี้ได้ยินเสียงแค่นิดเดียวครับหันไปยิงเลย
พี่นัทจะร้องโบเนี่ยพี่นัท พี่นัทร้องโบ
เหมือนแหลกยิงลูกไม่ออก โอเค สวยจ้า โอ้โห ดีอยู่ที่ยิงโดนบ้างโหดีกว่าไม่โดนเลยโอเคส่วนพีนี้ก็จบเพียงเท่านี้ก็แล้วชอบลืมกดไลค์กด subscribe ไว้เจอคลิปหน้านะผมสวัสดีครับ